สวัสดีครับพบกับลุงพีอีกแล้วนะฮะในเกม Feed and Grow เกมที่เราจะได้เล่นเป็นปลาใหญ่กินปลาเล็กปลาเล็กกินปลาใหญ่ยักษ์ใหญ่และยักษ์เล็กลักยักษ์และ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับยักษ์นะงั้นเรามาเล่นกันเลยครับเราจะใช้ชีวิตการเป็นปลา <laughs> อ๋อมีปลาให้เลือกครับ Fish Select นะฮะมีปีรันย่า น้องไป นกบอลเร็กและ catfish ปลาแมวทำไม คิดว่าน่ารักเหรอ น่ารักครับ เราต้องเล่นเป็นปีรันย่าครับค่อยๆเก็บตังค์ซื้อแบบว่าปลาที่ยิ่งใหญ่นะฮะโอเคฮะจะเริ่มเล่นแล้วนะครับคุณผู้ชมครับและนี่คือพวกเราครับ เป็นปลาโอ้โหกระแสน้ำแรงมากครับ รู้สึกว่าตอนนี้ผมต้องหาอะไรกินโอ้โหกระแสน้ำแรงจริงๆครับคุณผู้ชมครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหรู้สึกว่ากินไม่เลือกเอ้ยเดี๋ยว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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหไอ้นั่นติดหินมันยังไงบ้างอ้าวเอาตา นี่กระแสน้ำพาฉันตายไปเลย ต้องว่ายทวนกระแสน้ำครับถึงแม้คลื่นจะแรงมากเท่าไรก็ไม่แพ้คลื่นใจของเธอบ่นอะไรวะบ่นอะไรบ่นอะไรใช่ไหมเอาละครับตอนนี้ศึกนี้ระหว่างปีรัญญากับปลาไป โอ้มันอ้าปากโอ้โหมันอ้าปากโอ้ย อ้าปากรออย่างนี้เลยเหรอลูกไม่ได้ครับคุณผู้ชมครับไม่ได้การแล้วไม่ได้แล้วครับคุณผู้ชมครับเอาใหม่ครับเอาใหม่ครับต้องเพิ่ม speed ต้องเร่ง speed แล้วโอ้โหโอ้ยโอ้ยทนแรงไม่ไหวกระแสน้ำมันแรงมากแล้วคุณผู้ชมครับ ปีรัญญาอย่างเราจะว่ายน้ำอะไรที่มันแรงขนาดนี้ไม่ได้โอ้ยต้องเซาะต้องเซาะนี่ต้องมาใต้อย่างนี้นี่ปลาเล็กๆเจออย่างนี้ กินเลยปลาเล็กๆปลาเล็กๆกินเอ้ยทำไมแรงมาได้เนี่ยเอ้ยแรงหลบนี่เรียบร้อยครับเรากินปลาเล็กแล้วครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหกินไม่ปล่อย โอ้โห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 กินโอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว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 นี่คือวงจรชีวิตสัตว์โลกของปลานะครับแล้วก็ที่เราได้เห็นนี่คือซากปลาที่โอ้โหนั่นคือปลาที่ต้องเป็นตัวปลาที่ผมต้องวิ่งหนีทางนั้นแล้วก็เราจะไปหาปลาที่เราพอที่จะกินได้นะครับเราต้องกินปลาเล็กนะฮะปลาใหญ่กินปลาเล็กปลาเล็กกินปลาใหญ่ปลาใหญ่กินปลาเล็กปลาเล็กกินปลาใหญ่อย่าหนีสิลูกอย่าหนีสิมันจะปะตะฮึบโอ้โหโอ้โหกินแบบ นี่ครับโอ้โหโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยมันหลับแล้วมันหลับแล้วเดี๋ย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 วโอ้โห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 เดี๋ยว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 โอ้เดี๋ยวทำไมนี่ฉันจะมาเล่นสวนน้ำหรือเปล่าเนี่ยแต่แปะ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  ตอนนี้ผมกำลัง นี่ชื่อใหม่ของปิรันย่านะครับชื่อยายาอ่ะเฮ้ยยาย่าเจออะไรเนี่ยยาย่ากัดเข้าไปครับน่าจะเป็นอะไรบางอย่างที่ยาย่าไม่รู้มันคือปะการังหรือยังไงยาย่ากัดเข้าไปยาย่ากัดเข้าไปครับยาย่ากัดไม่ปล่อยโอ้โหรัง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 นี่ยาย่าหรือหมาเนี่ยนี่มันเนื้อปลามากุโร่หรือเปล่าปลาชั้นดีโอ้โห ยาย่ากัดเข้าไปนี่เนื้อหรือหมากฝรั่งเคี้ยวยากยากเฮ้ยเดี๋ยวนึกว่ายายเคี้ยวหมากกันลูกเอ้ยเฮ้ยยายเคี้ยวไม่ปล่อยเลยลูกเอ้ยนี่ฟันยายคมไหมเนี่ยยายากฟันลูกคมไหมลูก ยายากัดเจ้าปลาตัวน้อยตัวนิดยายากัดอ้ายยายาโอ้โหอย่ามาแย่งสิลูกเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ย คือผมเข้าใจแล้วคุณผู้ชมครับคือกินเสร็จปุ๊บเราต้องดูดเข้าท้องเราด้วยฮะดูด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 ใช่ไหมใช่ไหมใช่ดูดอย่างนี้ไหม ต้องดูดเข้าท้องโอ้โห เฮ้ยเพิ่งรู้ป่านนี้ level up แล้วนี่เลยต้องกินปะการังก่อนจัดเข้าไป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  แต่พวกปะการังพวกนี้คงได้ EXP น้อยครับต้องไปหาปลามาโซยหน่อยปลา where are you I'm looking for you ไปไหนวะเฮ้ย อย่างแงหลบดีหลบดีหลบดี เฮ้ยอย่ามาแย่งกันเฮ้ยต้องแบ่งปันกันนะเข้าใจเปล่าเอ้ยนี่สายพันธุ์เราไม่เคยแย่งกันแบบนี้ต้องให้เกียรติผู้ล่าพวกเรา <laughs> ปิรันย่านี่เวลากัดนี่กัดกันเป็นหมู่จริงๆปิรันย่าเจอปลาไหลไฟฟ้าเอ้ยปลาไหลตรงนั้นมันกัดเราถอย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 ไอ้ชายต้องกินปลากระลังต้องกินพวกแพลงตอน ต้องกินให้โอเคให้ level up ก่อนครับแล้ว ถ้าฉันเลือกเกิดได้ฉันจะไม่เกิดเป็น จะไม่เลือกเกิดเป็นปิรันย่าอีกต่อไปแล้ว ชีวิตรันทดอยู่เฉยๆก็มากัดหนูกรรมตามสนองจริงๆพวกแกนี่ให้ฉันได้กลืนกินบ้างเถอะ เฮ้ยคือถ้าเกิดเรากลืนหรือเราดูดกลืนกินเลยเนี่ยมันจะได้ EXP น้อยครับคุณผู้ชมครับทางที่ดีคือเราต้องเคี้ยวให้ละเอียดกันนะฮะเหมือนกันครับเวลาตอนกินข้าวเวลาเคี้ยวข้าวนะฮะต้องเคี้ยวให้ละเอียดนะครับ80 ครั้งต่อคำหนึ่งนะฮะเข้าใจไหมเอ้ยดูดก่อน ดูดไปขึ้นกว่าจะดูดขึ้นเฮ้ยเป้าหมายของเรา
อย่าทำหนูเลยอย่าทำหนูเลย
อย่าทำหนูเลย อย่าทำหนูเลยใช่ไหม
อย่าทำหนูเลยครับอย่าทำหนูเลย
อย่าทำหนูเลยอย่าทำหนูเลยอย่าทำหนูเลยแกไม่ใช่หนูแกคือปลาว้าไปโอ้โห มาแบบนี้ก็บอกผมหน่อยนะครับอุ้ยอุ้ย เรียบร้อยเรียบร้อยครับผมข้ามเป้าหมายของผมไปที่ที่อื่นครับ มากัดแถวนี้นี่กลัวเหลือเกิน กลัวเจ้าบ้านจะมาเอ้ยกระแสน้ำมันก็แรงเหลือเกิน เอ้ยเราต้องทานทางกระแสน้ำ เรียบร้อยครับ level up แล้วเวล3แล้วคุณผู้ชมครับตัวใหญ่ยิ่งขึ้นครับคุณผู้ชมครับต้องไปหาอาหารที่มัน กระแสน้ำนี่ก็เฮ้ยต้องอยู่ให้นานครับคุณผู้ชมครับ challenge นี่มันจริงๆผมกลัวมากเลยนะฮะกลัวแบบกัดอยู่มีตัวอะไรมากัดผมเนี่ย เฮ้ยกลัวกรรมจะตามสนองเฮ้ย เรียบร้อยครับ ไปแล้ว ตัวอะไรมา ฮะ เฮ้ยอย่าแย่งเฮ้ยอย่าแย่งเฮ้ยมานี่มานี่กินได้กินได้อย่ามาแย่งเอ้ยไอ้นี่เนี่ยกินแย่งเฉยเลย โอ้โหมารยาทมีไหมสู้แกทนน้ำไม่ได้หรอก ถึงผมจะ มันไปได้เฮ้ยแกนี่ทำหูทวนลมโถเฮ้ยคุณผู้ชมครับ เราเลเวล3อยู่เลยครับคุณผู้ชมครับเก็บตังค์ได้แค่3เหรียญเองเดี๋ยวเราจะไปทางนี้ฮะเราจะว่ายน้ำไปทางนี้นะครับตามกระแสน้ำไปเลยแล้วกันนะฮะโอเคครับแต่ถ้าเกิดมีกระแสความชั่วเราต้องทวนกระแสนะฮะต้องเป็นกระแสความดีฮันแน่เฮ้ยคุณผู้ชมครับโอ้โหเจอปลาว้ายว้าย ลืมดู เริ่มเวลหนึ่งใหม่เลยครับคุณผู้ชมครับโอ้เกมนี้สุดยอดจริงๆ โอ้โหต้องเล่นแล้วล่ะโอ้โหแต่เวลาผมมีแค่นี้ด้วยคุณผู้ชมครับถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบอยากให้ลุงพีเล่นต่ออีกก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ตามเด้าอย่ามาอาปากตอนนี้กดไลค์และกด Subscribe นะครับด้านล่างนี้เลยนะฮะแล้วอย่าลืมนะฮะ เล่นเกมให้มีประโยชน์หยิบประโยชน์จากเกมด้วยครับเพราะเกมนี้ก็จะมาเล่นระหว่างรอSlime Rancher นะก็มีเกมหลายเกมคือเล่นให้เรารอระหว่าง Slime Rancher นะครับผมไม่ว่าจะเป็น Wolf Quest กับเกมFish and Grow นี้ก็หวังว่าคุณผู้ชมคงจะชอบกันนะครับเอาเป็นว่าผมวันนี้ต้องไปแล้วครับผม เอามา เรียบร้อยครับตัวใหญ่ด้วยเฮ้ยทุกคนตัวใหญ่ทุกคนโอ้โหไม่ต้องแยกกันทุกคนไม่ต้องแยกกันเฮ้ยไม่ต้องแยกกัน โอ้โห แล้วส่วนแบ่งของฉันล่ะไปไหน โอ้ย นี่แกว่ายังไงของแกกัดพวกเดียวกันเลยเนี่ยฮะ จริงๆเลยไปแล้วครับคุณผู้ชมครับบ๊ายบายครับ
You see right through my naked eye, and we can't just waste it. 'Cause I wouldn't stop to wonder why. There's a million reasons. You.